Welcome to Battlefield สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในคลิปของ Battlefield นะครับผมโอ๊ย ขออนุญาตซอกแซกซิซาร์นะครับ เป็น Battlefield ภาคถุยเป็น Battlefield ภาคที่คนเล่นน้อยที่สุดแล้วมั้งทุกคน <laughs> นะครับ อ่าเราได้มาหนึ่งศพและอยู่ในช่วงที่สามารถตกต่ำได้ขนาดนี้นะครับ โทษทีนะทุกคนมันกระตุกเป็นช่วงๆเลย โอเค เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาต โอเค ได้มาอีกหนึ่งหัว เคลียร์ยัง ตรงนี้น่าจะมี เอ้า มันมีเครื่องเกิดตรงนี้เลยนี่ โบง นะครับ Battlefield ห้า สนุกที่สุดแล้ว ใครที่จะซื้อ Battlefield ก็เล่น Battlefield ห้า นะครับ แล้วก็ไปเล่นโหมดเอ่อ Community เอาทุกคน ถ้าไม่ใช่ Community มันโอ๊ย ใช่ ใช่ รถอะไรอ่ะ มันคือรถอะไรวะทุกคน โอ้ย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  รถอะไรวะ เจอกันไอ้น้อง เอ็งยิง เอ็งมีรถของเอ็ง ฉันมีบาชูก้าของฉัน
U S forces have regrouped. Take your new objective.
โป่ง เอ้า มันไม่ใช่ไอ้รถที่เราเจอนี่ มันเป็นรถคนละแบบทุกคน อ้าวเรายึดจุดได้แล้วนะครับ โอเค แล้วมันหายไปไหนวะ อ๋อ นอนเป็นผักอยู่ตรงนี้ ขออนุญาต reloading ทุกคน โอเคครับ เราต้องไปยึดจุดถัดไป อันนี้มันเป็นโหมดเออเขาเรียกว่าอะไรวะ ผมไม่รู้อะแต่ผมจะเรียกว่า invasion นะครับ โหมดยึด ให้ได้ แล้วก็โซนถัดไปมันจะปลดล็อกนะทุกคน อ่า ติดมาจาก squad นั่นไอไอ้น้อง ใส่ scope เพื่อความแม่นยำ เป็นเอ้ย เพื่อความแม่นยำเป็นเท่าตัว ไอ้น้อง ถอด scope เพื่อระยะ ที่ดีขึ้น <laughs> เล่นระยะใกล้ๆ ต้องถอด scope ครับ ไม่ถอดเล่นยากมากนะครับ มันจะซูมเข้าไปแบบ ซูมอะ เชี่ยยิงไม่ตาย ดันเข้าไปเลย เชยในบ้าน เชนี่ ทุกคน มันไอ้ซ่อนแอบ <laughs> ไอ้บ้าซ่อนแอบ เฮียตรงนี้น่าจะมีอยู่คนหนึ่งป่ะถ้าจำไม่ผิด เห็นจุดแดงๆ จะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา สมหน้า ไว้ใจไม่ได้หรอก ไอ้พวกนี้ เราต้องเคลียร์บ้านสีแดงให้ได้ก่อนใช่ไหมเฮ้ยมีรถ ผมขออนุญาต ปืนใหญ่อาร์มสตอง ไซโคเจ็ตนีโออาร์มสตอง เอ๊ะเพื่อนเราดาว <laughs> ไอสัตว์ตรงนี้จริงๆด้วย ขอบคุณมากเพื่อนที่ติ๊กให้ ก็ว่าอยู่มันยิงเพื่อนเราตายมาจากไหน นี่ครับ มันยิงมาจากตรงนั้นนั่นเองผมเลยยังไม่เข้าจุด โอ้เช็ดเช็ดเจ็บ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  เจ็บมาก วีโรดกิงเวปอน ดันเข้าไปครับเท่าที่จะดันได้ อุ้ย เชื่อเยอะผมถอยก่อนดีกว่าวะไม่ไหว เยอะมากทุกคน so many people โอ้ย เราจะเรียกหมาได้หรอวะเรียกไม่ได้อะสงสัยหมาเต็ม ผมอยากเรียกหมามาช่วยยิงนะครับมันจะได้ชี้ตำแหน่งให้เราด้วย เราอาจจะต้องเอ้าไปทางนี้ไม่ได้ผมว่าผมจะ ย้ายมุมในการเล่นไปเล่นข้างหลังดีกว่าอ้าวตรงนี้ไปได้ เต็มเลย โอ้ยโอ้โห ทุกคน มันมาซ้อนเราว่ะ โอเคเพื่อนอยู่ใกล้ๆครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะชุบเราหรือเปล่า เพื่อน pick me up พีทหมอ somebody help โอ้โห หมอฉันนอนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณมาก โอเคเราห้าวได้ เอ้าไซโคเจ็ตนิวอาร์มสตองนะครับ แล้วมันเป็นแบบ ล็อกเป้าได้เออเราสามารถควบคุมมิดไซ โอ้ย มันจะทับเราเราจะซอกแซก ซอกแซกโอ้ยผมลืมไป นี่มันจะซอกแซกซีซาร์เราผมลืมไปว่าผมมี ซี โฟ อยู่ไอ้น้อง พี่กันระยะประชิด <laughs> ลืมอะว่าใส่ ซี โฟ ทุกคน นะครับ ไม่โดน เราจะยึดได้ตอนไหนวะ เพื่อนไปกับกูที่ ผมจะค่อยๆดันเข้าไป ขึ้นมาได้ขนาดนี้แหละ โอ้ย เชียร์หุ่นยนต์หมา โอ้โห ทุกคนตายว่าหุ่นยนต์หมาครับ สโมก สวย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  ข้างในนั้นหมอหนึ่งตัว ตาย ไอ้น้อง โคตรคม โคตรอันตราย เราไม่มีอะไรเลยนอกจากสโคป เราอันตราย อันตรายอันตราย เอ้า ข้างบนนั้นยังเหลืออยู่ ไม่เห็น มันเปิดไซเรนแล้ว วีหมอ เฮ้ย ตรงนั้นมี ยิงไม่โดน มุมไม่ดี โดน ชุบตัวไหนวะ ตัว E คือ กูยังไม่รู้ปุ่มชุบเลยว่าชุบตัวไหน ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเราไปยึดจุด ซี หนึ่ง ก่อนนี่ครับ เฮ้ย เฮ้ย หลบซอกแซก ซอกแซก ไม่โดน ไม่โดน ซ้ายขวา A B ไอ้น้องพี่เซียนหลบกระสุน เฮ้ย ไอสัตว์ ยิงกูไม่หยุดเลย โอเค เราจะเข้าไป ซี หนึ่ง นะครับ เพราะว่า ซี สอง น่าจะเยอะจัดเลย ซี หนึ่ง น่าจะไม่ค่อยมีคน ถ้าเรายึด ซี หนึ่ง ได้เลยจ้า สบายบือสะดือโบ ตรงนั้นมีคน ชิบหายและไม่มีคน เต็มเลยทุกคน เต็มเลยครับ เรามาด้วยรถบรรทุก บรรทุกผัก รถขึ้นสะพาน รถลงสะพาน ไอ้น้องรถเลี้ยวขวา ปึ้ม รถเลี้ยวซ้าย ยิง ถล่มไม่หมด ถล่มไม่หมดเพื่อน โอ้ยโอ้ยดีบ ตืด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  ไอ้น้องพี่คือโตเกียวดิฟรู้จักเปล่า ทุกคนเราจะเข้าจากข้างหลังนี่ครับ ลอยหลังดีกว่า เข้าตรงนี้ อืม เราต้องเข้าไปตีจุด ซี สอง ก่อนใช่ไหมผมดูทรงแล้วว่า ซี หนึ่ง เพื่อนเราไม่เข้าตีเลยครับ น่าจะตี ซี สอง กันอยู่ นะ เฮ้ย เราสามารถช่วยเพื่อนได้ทุกคน เพราะว่าเรามีที่ซ่อมนะครับ เพื่อนเราอย่าตายเราก็ซ่อมให้เพื่อนเรา อ่า แบบนี้ แล้วเราก็เข้าไปตี ฟาก let me in ปล่อยให้กูเข้าก่อนดิ โอ้โห มาจากไหนก็ไม่รู้ทุกคน เยอะมาก ผมจะไม่โผล่ไปตรงนั้นเฮียมันโล่งเกินนะครับ ไม่มี cover เราต้องหา cover ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เราถึงจะเล่นได้ เออ เบสิกของ เอฟ พี เอส ทุกเกมครับ Find cover you will win โอกาสชนะสูงกว่า เอ้า โอ้โห นี่ไง <laughs> เล่นแบบไม่มี cover ไอ้น้องตายโง่ไป ทุกคนหมออยู่ห่างจากเรา สิบเจ็ด เมตร ไอสัตว์แต่มันวิ่งผ่านเรา <laughs> เพื่อนเราที่อยู่ห่างจาก สามสิบ เมตร วิ่งมาช่วย แต่หมอที่อยู่ไม่ถึง สิบ เมตร วิ่งเลย ขอบคุณมากเพื่อน you save me right now โอ้ว้าว โอ้ว้าว เชยเหงียกไหนวะ ข้างบนเหรอ อ่า ข้างบนอย่างนี้ โอ้ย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 อยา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  <laughs> What the fuck bro โคตรเยอะ โอเค ผมรู้แล้ว เราจะจัดการยังไงกับไอตัวข้างบนทุกคน ฟรี เฮ้ย ไม่โดนเหรอ ไม่โดนครับ แต่เราหารถถังก่อน ไอตัวนี้ เอ้า กูโดนอะไร กูยังไม่รู้เลยว่ากูโดนอะไร แล้วกูตายได้ยังไง ฟัก โอ้โห จะตายเอา โอ้ย โอ้โห มึงก็เยอะเกิน เพื่อนชุบหน่อย pick me up please น่าจะไม่มีใครช่วยนะครับ เอ้ย หมอ Let me pick me โอเค เยี่ยมครับ โอเค ย้ายมุมดีกว่า มุมนั้นไม่มีที่ cover เลย โอเค ซี หนึ่ง ยึดได้แล้วครับ แต่เราเสีย ซี สอง ไป โอ้ตาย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  ตาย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  โอ้ยไม่เห็นเฮียฟ้ามืดทุกคน ไม่เห็นมันโผล่มานะครับ นะครับ อยู่ไหนกันเอ่ย ผมว่ามันต้องอยู่ข้างหลังตรงนี้แน่เลย ไม่ใช่ นั่นไง ไม่ได้ ข้างหลังได้ยินเสียงน้ำ โบ๊ะ โอ้ยโอ้ผมฆ่าไม่ได้ทุกคน ไม่งั้นเรา save เพื่อนเราได้แล้วนะครับ สวย ปืนเราเบาไปหรือเปล่าเรา save เพื่อนเราไม่ได้เลย มาอีก ได้ยินเสียงคนเดินอะ โอเค ได้ โผล่มาเรื่อยๆเลยฮะ เราต้องกันข้างหลังหรือเปล่าทุกคนมันโผล่จากข้างหลังมาเรื่อยๆเลยอะ เดี๋ยวผมดูลาดราวก่อนนะครับแล้วให้เพื่อนเรายึดไป เอ๊ะอันนั้นเพื่อน เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่เพื่อนนี่ โอ้โห ทุกคนไม่เห็นว่ะ เมื่อกี้ผมเข้ามาไอ้เหี้ยเพื่อนยืนอยู่ตรงนี้มันยืนอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่เห็นนะครับ ผมเรียกได้ป่าวะหมา เรียกหมาไม่ได้อ่ะวาย เฮ้ยเราอยู่ข้างบนแล้ว อ่า กลางล่มโอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้เหรอวะ ได้เหรอวะ โอ้โหไม่ได้ ผ่านไปผ่านหน้า ฮะ อะไรวะอหย่างวะเลยทุกคน โอเคครับ เฮ้ย ได้อยู่ ระเบิดโดน โอเคเราแคปได้สองสีเอ่อสองพื้นที่แล้วทุกคน สีเขียวได้แล้ว เดี๋ยวผม reload บ้องปืนใหญ่ผมก่อนนิวอาร์มสตอง นะครับ เพื่อนเราโดนให้หมอชุบดีกว่าชุบไม่ได้ทุกคนมันมี snipe นะครับ ถ้าผมชุบผมมีสิทธิ์ที่จะ บันเทิงตะเลิงใจ <laughs> ไปไปดัน เช็คกระสุนครับ reload เรียบร้อยแม็กเต็ม ชึบ ถอย ยิงไม่ตายทุกคน เอ๊ะตรงนั้นมีรถเหรอ รถตรงไหนวะ ได้ข่าวว่ามันมีรถไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ผมยังเห็นรถขึ้นมาเลย อ่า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  boost afterburner เอ้า มันยิงได้ทุกคน afterburner ความเร็วสูงสุดเรียบร้อยครับโดน มัน damage แค่ยี่สิบมันเบามาก แต่มัน reload ได้เรื่อยๆนะครับ อ่า ต้องยิงตอนตอนมันใกล้ตายอ่ะ แล้วก็ระเบิด ซี โฟร์ ซ้ำหลัง เดี๋ยวเราเข้าไปในจุดยึดกันก่อนดีกว่า เชี่ยแม่งม่วนอีหลีวะทุกคน มันม่วนอีหลีนี่แหละความรู้สึกของ Battlefield มันต้องม่วนอีหลีอย่างซีเว้ย โอเค เดี๋ยวเรา ยิงอีกสักนัดดีไหม นี่คำว่า ที เอช หรอ บง วน โอเค โดนครับ ตรงนั้นมี โอเค แต่โล่งมากเลยนะ ผมจะไม่โผล่ไปแล้วกัน นะครับ มันโล่งเกินไป เดี๋ยวรอ กระสุนเรา reload เสร็จก่อนทุกคน มัน reload นานอยู่นะครับ ปึ๊บ reload เอ้า กูติดอะไรเนี่ย ยิงติดเฉยทุกคน ตายครับ ไอตัวเดิมเลย มันน่าจะมีที่เกิดปะ ถ้ามันเกิดได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย มันน่าจะมีที่เกิดนะ อ่า นั่นไง <laughs> เดี๋ยวผมรู้แล้วผมทำไง <laughs> รอมันเกิดไอ้น้อง กูรอมันเกิด เกิดมาสิ <laughs> ดักคิวเลย โดน มันจะเกิดปะ น่าจะไม่เกิดแล้ว งั้นผมยิงทิ้งเลยนะครับ <laughs> นี่ ดักคิว easy ทุกคน ถ้ามันไม่เกิดแล้วเราก็ระเบิดไปเลยครับ เก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ เดี๋ยวมันมาฆ่าเรา ไป โห มัน มันมีตัวสไนมาไอ้นั่นเราอยู่นะ ยิงตอดเรา นี่ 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 <laughs> ไอสัตว์ทีแบงค์ใส่เลย ทุกคน ผมขออนุญาตทีแบ็กใส่แล้วเราก็ สวาปจุดครับ หาครบโอ๊ย รถเหรอ อ่า โบงโอ้โหมันตายก่อนทุกคน นะครับ เสียกระสุนฟรีเลย อ๋อตรงนี้กดตัว E โอเค นะ ขึ้นมาแล้วที่สูงทุกคน ที่สูงยิ่งได้เปรียบนะครับ ชึบ เอ้า ใครยิงวะ เอ๊ะ ข้างบนหรือเปล่า มันยิงมาจากไหนวะมันดิมันยิงมาจากข้างหลังผมอะ แล้วผมไม่รู้ตำแหน่งมันทุกคน โดน โอ้โห เราอยู่เสียเปรียบไหมครับ <laughs> เมื่อกี้ผมอยู่แม่ง ไม่มี cover เลยทุกคน โอเค หามุมก่อน หายไปไหนแล้ววะ น่าจะหายไปแล้วแหละดูทรงทุกคน ตรงนั้นยังมี ตรงนั้นมีที่เกิด อ่ะมึงชุบเพื่อนมึงดิ มึงชุบเพื่อนมึงดิมึงชุบเพื่อนมึงดิโอ๊ย โอ้โหเข้าข้างหลังอีกแล้วทุกคน มุมที่อะไร ได้อยู่ โอเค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  โอเคครับค่อยๆยึดเข้ามาทุกคน ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ ทางนี้มา ไอสัตว์ตกใจ กูนึกว่าใคร ถอยเลยถอยเลยถอยเลย เลือดเราน้อย หน้าจอเรามืดมิด โอ้ Why you so many people so many people here the fuck bro Thank you so much อ่าเราดันเข้าได้แล้ว fuck โอเคทุกคน ตายแล้วใช่ไหม อืม ผมไม่รู้ว่ามันยิงมาจากไหนอะนึกว่าข้างหลังนี่ครับแต่ไม่ใช่นะ โอเคเรายึดอินหนึ่งได้แล้วทุกคนเพื่อนชุบนะครับ ขอบคุณมากเพื่อน โอเคเราตอบแทนเพื่อนด้วยการฆ่ามันให้ ไม่เป็นไรแต่เรารีเลือดก่อนทุกคนตอนนี้เรากำลังเป็นขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่ฮิวกันเพื่อน support ดีมากครับ โอ้ผมยิงไม่ตายทุกคน ที่แรกผมยิงไอ้เสื้อขาวแล้วแบบอีกตัวโผล่มา ฟัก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  โอ้ ข้างหลังไอ้ตัวโล่ เหมือนเราจะเสียจุด อี หนึ่ง ไปเลยว่ะทุกคน มันเยอะมากเลยอะ เล่นฮอได้วะฮอยังเล่นไม่ได้หรือว่ามีคนเล่นฮออยู่แล้ว โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเอารถโอ้โหรถก็เต็มอีก ผมว่าจะเอารถไป เล่นนะครับ อืม ไม่โดนก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วใกล้ขนาดนั้นทุกคน โอ้โหโดนยิงจากไกลๆ พักสายตาเถอะนะคนดี <laughs> เราต้องมาเล่นบนรถใช่ไหมเราถึงจะปลอดภัยปลอดภัย โอ้ยปืนยิงระเบิดโอเค โบะโบะ โบะโบะ โบะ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  เออตาตาตา ตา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  โอ้ยรถมันวนทุกคนรถมันมันวนแบบสุดยอดเลย ปะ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  ปะเบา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 ะ อยู่ไหนวะ ใช่อ่ะเพื่อน เต็มคาราบาว คาราเบล โอเค ผมจะ เฮ้ยสวยเพื่อนโอ้โห เรียบร้อยครับเพื่อนเราทำลายปืนใหญ่ได้เมื่อกี้ โอเค ดีๆที่เรามาเช็คข้างหลัง เช็คก่อนเป็นยอดดีนะทุกคน เช็คก่อนนะครับ ด้านหลังนี้ต้องเช็คให้ดีไม่งั้นเราจะโดนตุ๋ย ตุ๋ยตืด โอเคตอนนี้เราโผล่ไปได้แล้ว เฮ้ย โอเค ผมเห็นมาแล้วผมเห็นแล้วผมจะหลบตรงนี้ เราเห็นตำแหน่งมาแล้วตรงนี้โล่งมากแต่เรารีเลือดเราก็ฟึบ โอเค เหมือนเราจะ ยึด อี สอง ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ เชี่ยนี่ ไม่โดนเหรอ ไม่มี damage เหรอ ถามจริง ไม่มี damage <laughs> ทุกคนปืนใหญ่ที่ผมภาคภูมิใจ ไม่มี damage ครับ เพื่อนเราอยู่ไหนอะเพื่อนเราไม่มาเกิดตรงเราเหรอ เอ้า โดนยึด อยู่ตรงนี้ เฮ้ย ไม่ตาย ผมสาห์ไปยึด อี สอง ทุกคนได้เสีย อี หนึ่ง ฟากยึดคืนให้ได้ โอ้เราห้าสิบสองคิวอ่ะทุกคนจวดๆเลย ต้องยึดให้ได้ครับ อี หนึ่ง ไม่แน่ เปิดตัวมาอย่างกับพระเอก พระเอกมาจนได้ หมดเวลา ใช้ตัวแสดงแทน เพลงโคตรเก่า เพื่อนอยู่ในจุดมันไม่เยอะเลย เข้ามาดิ ไอ้เหี้ยไม่เข้ามากันวะ อยู่ในจุดมันน้อยมากครับ แต่เพื่อนเราไม่เข้ามา
You are making this look easy.
ห้าตัวยังอ่ะ โอ้โห
Estimated their resilience. Fall back.
เจอกันคลิปหน้าครับ
No more casualties.
ขอบคุณที่เข้ามาดู นิดเดียวเองทุกคน